ครับ สวัสดีครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ เป็น EP สอง นะครับ ก็จะเป็นส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรม Scratch นะครับ ก็เรามาดูส่วนประกอบที่หนึ่งเลยนะครับ จะเป็นส่วนของรูปโลกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีตัวปากกาก่อนนะครับ รูปโลกตรงนี้นะครับ เป็นส่วนของการเปลี่ยนภาษานะครับ ก็เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ ก็จะมีภาษาต่างๆให้เราเปลี่ยนนะครับ อาจจะเห็นได้ว่า เอ๊ะ ทำไมมันมีภาษาให้เราใช้หลายภาษาจังนะครับ เหตุผลเพราะว่าผู้พัฒนาโปรแกรม Scratch นะครับ เขาต้องการให้เด็กนักเรียนหรือผู้ที่สนใจในการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมในหลายๆประเทศนะครับ อยากที่จะแบบว่าให้สามารถเรียนรู้ได้นะครับ ก็เลยมีหลายๆภาษาเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งภาษาไทยรวมด้วยนะครับ แต่ในที่นี้จะขอใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเคนะครับ ของผมมันก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ อ่า ต่อมานะครับ ส่วนที่สองนะครับ จะจะเป็นส่วนของไฟล์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนของไฟล์นะครับ จะประกอบไปด้วย new นะครับ new นะครับ ตัวนี้ก็หมายความว่าทำงานขึ้นมาใหม่นะครับ กรณีที่แบบว่าเราเคยทำงาน เอาบล็อกคำสั่งต่างๆมาวางนะครับ แล้วเราเกิดอยากจะทำมันขึ้นมาใหม่ โดยที่เราขี้เกียจลบมันนะครับ ก็กดที่ new ได้เลยนะ มันก็จะสร้างหน้าเปล่าๆให้กับเรานะครับ โดยที่ไม่มีบล็อกคำสั่งอะไรเลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับ จะ save to your computer นะครับ หมายความว่าบันทึกไฟล์ลงไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราแล้วเราใช้ผ่านโทรศัพท์มือถือล่ะ มันจะเซฟได้ไหมเซฟได้เหมือนกันนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าโทรศัพท์มือถือก็เป็นคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะ แต่เป็นคอมพิวเตอร์ประเภทอ่าคอมพิวเตอร์ประเภทอ่าเขาเรียกว่าเล็กๆนะครับ ส่วนต่อมานะครับ load from your computer นะครับ หมายความว่ากรณีที่เราต้องการเอาไฟล์งานเก่าของเราขึ้นมาแก้ไข กรณีที่เราเคยทำงานเก่าของเราค้างเอาไว้แล้วเราเซฟเก็บไว้ แล้วเผอิญเราอยากที่จะกลับมาแก้ไขมันนะครับ ก็กดที่ load from your computer ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปหาไฟล์ที่เราได้เซฟเอาไว้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนส่วนตรงไหนเอ่ยที่สำคัญอีกนะครับ ส่วนตรงเนี้ยนะครับ ส่วนตรงนี้สำคัญนะครับ เป็นส่วนของการแสดงมุมมองนะครับ ถ้าส่วนไหนที่เรากดให้มันแสดงหน้ามุมมองตัวนั้นอยู่นะครับ มันจะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวอื่นเป็นสีเทานะครับ ลองสังเกตดูนะตัวนี้นะครับ พื้นที่การทำงานนะครับ เวทีนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเวทีนะครับ เนี่ยนะครับ มีขนาดแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ ในการวางบล็อก นะครับ แล้วก็โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว บล็อกคำสั่งต่างๆนะครับ สังเกตนะ ในผมอยู่ในส่วนนี้อยู่นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ วิธีการเปลี่ยนก็แค่กดเข้าไปนะครับ ปึ๊บ หน้าตาเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เราได้พื้นที่ ในการ เอาบล็อกมาวางมากขึ้นนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ พื้นที่ในการแสดง นะครับ เป็นยังไงครับ เล็กลง นะครับ แล้วก็มีผลกับตรงนี้ด้วยนะ เห็นไหมครับ มันมีแค่ x กับ y แล้วก็มีชื่อตัวละคร มีชื่อตัวละครแล้วก็มี ตำแหน่ง x ตำแหน่ง y นะครับ อันนี้คือส่วนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองสวิตช์กลับมา คืนนะครับ สวิตช์กลับไป สังเกตหน่อยละกันนะครับ ตรงส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับ จะมี ชื่อตัวละครนะครับ แล้วก็จะมีแกน x แกน y แล้วก็จะมีตัวการเปิดปิดตานะครับ มีไซส์ขนาดนะครับ แล้วก็มี direction นะครับ ก็คือองศา นะครับ อันนี้คือความแตกต่างของมุมมองนะครับ และส่วนต่อมาก็คือส่วนมุมมองตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นส่วนของการแสดงเฉพาะเวทีนะครับ ก็จะเห็นแค่เวทีนะครับ อ่ะแล้วก็กด กลับคืนก็กดที่ปุ่มเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ส่วนต่อมานะครับที่ผมจะอธิบายนะครับ ก็คือส่วนของ อ่า ส่วนที่ชื่อว่าโค้ดนะครับ ตรงนี้นะครับ โค้ดนะครับก็คือเป็นบล็อกคำสั่งนะครับ โปรแกรม Scratch นะครับ จะเรียนรู้การเขียนโปรแกรมโดยการใช้บล็อกคำสั่งนะครับ ก็จะมีหมวดหมู่ให้ใช้งานอยู่หลายตัวมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น motion นะครับ บล็อก motion นะครับ บล็อกนี้ก็จะเกี่ยวกับพวกการเคลื่อนที่ต่างๆนะครับ สังเกตสัญลักษณ์บล็อกบล็อกนี้นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์ ที่เป็นแบบสีฟ้านะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น look นะครับ look ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ การแสดงพวก ข้อความนะครับ การแสดงข้อความการแสดงท่าทาง character ต่างๆนะครับ จะมาอยู่ในส่วนของ look นะครับ สังเกตหน่อยนะครับว่า สีของไอคอนนะครับ ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ต่อมา sound นะครับ sound ที่แปลว่าเสียงนะครับ ก็จะเป็นบล็อกคำสั่งที่ เกี่ยวกับพวกเสียงเสียงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงตัวละครนะครับ หรือ อการปรับแก้ไขเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ที่คำสั่ง sound นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือ event นะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของ อ เราจะผมจะเรียกมันว่าเป็นส่วนที่ ใช้เชื่อมกับ อุปกรณ์ เพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นการควบคุมตัวละครโดยใช้พวกแป้นคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของบล็อกของ Event นะครับ และบล็อกนี้มีความสำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่ามันมี when click ตัวนี้อยู่ด้วยนะครับไอตัวธงเขียวเพื่อกด go นะครับเนี่ย มันจะเชื่อมโยงกันครับ ถ้าไม่มีบล็อกนี้ก็คือจะ ทำงานคำสั่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องกด go ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้มัน ทำงาน นะครับ ส่วนต่อมานะครับ control นะครับ ก็เป็นส่วนของการควบคุม นะครับ การควบคุมต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำซ้ำ การทำงานแบบมีเงื่อนไขนะครับ จะอยู่ในนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ sensing ตรงนี้นะครับ ก็จะจะเป็นในส่วนของอ่า การใช้คำสั่ง touching พวกเมาส์ pointer อะไรพวกนี้นะครับ ตัว touching color พวกนี้นะครับ จะอยู่ในส่วนของ sensing นะครับ แล้วก็จะมีตัว operator นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานบ่อยเช่นกันนะครับ เป็นเกี่ยวกับพวก การบวกลบคูณหาร นะครับ การเปรียบเทียบค่าต่างๆ มากกว่าน้อยกว่านะครับ แล้วก็จะมีการ เขาเรียกว่าอะไรหลักการทางตรรกศาสตร์ใช่ไหม and or not พวกนี้นะครับ จะอยู่ใน operator นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวแปรนะครับ ตัวแปรตัวนี้นะครับก็ เป็นส่วนของละ ส่วนที่เราสามารถที่จะสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นการตั้งค่าตัวแปรต่างๆนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ my block นะครับ my block ตัวนี้นะครับก็จะเป็นบล็อกคำสั่งที่เราเป็นคน make มันขึ้นมาเอง ก็คือเป็นคนสร้างบล็อกมันขึ้นมาเอง นะครับ ส่วนสุดท้ายตัวนี้นะครับ เป็นส่วนเสริมนะครับ ส่วนเสริมคืออะไรนะครับ ส่วนเสริมคือ ส่วนที่ คำสั่งในนี้ไม่มีให้นะครับเนี่ยเราต้องติดตั้งเพิ่มเติมเพื่อเพื่อที่จะเข้าไปใช้งานนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการส่วนเสริมที่เกี่ยวกับพวกการทำเสียงที่เป็นเครื่องดนตรีต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งในบล็อกคำสั่งที่ Scratch ให้มามันไม่มีนะครับ เราก็จะต้องทำการติดตั้งส่วนเสริมเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในส่วนนี้นะ กดเข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนเสริมมีเยอะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนเสริม Music Pen Video Sensing ต่างๆนะครับ มีเยอะเลยนะ หรือใครจะใช้พวกเชื่อมโยงกับพวก micro:bit นะครับ สมองกลฝังตัวต่างๆนะครับ หรือจะเป็นพวก หุ่นเลโก้นะครับ อี วี สาม พวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งส่วนเสริมพวกนี้เพิ่มเติมไปได้นะครับ ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวจะลองติดตั้งส่วนเสริมสักหนึ่งอันดูนะครับ ก็คือ Music นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับปึ๊บ นะครับ สังเกตนะครับ ตรงบล็อกนะครับ ก็จะมี Music เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีโค้ดที่เกี่ยวกับ Music นะครับ อยู่ส่วนนี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนต่อมานะครับ เป็นส่วนพื้นที่ในการทำงานนะครับ พื้นที่ในการทำงานก็คือตรงนี้นะครับ เป็น ที่ที่เราเอาบล็อกมาวางนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ที่เราเอาบล็อกมาวางครับ สังเกตหน่อยนะว่า ถ้าเรากดที่ตัวละครตัวไหนอยู่นะครับ มันก็จะมี ตัวละครตัวนั้นเป็นตัวจางๆแบบนี้นะ นั่นหมายความว่าเรากำลังที่จะเขียนโค้ดเพื่อควบคุมตัวละครตัวนี้อยู่ นะครับ พื้นที่ทำงานไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะ มีส่วนที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือส่วนนี้ด้วยนะครับ แว่นขยายก็คือการ ซูม ขยายโค้ดให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ขยายบล็อกคำสั่งให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ แว่นขยายลบนะครับ ก็คือย่อบล็อกให้มันเล็กลงนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย เป็นเหมือนตัวเท่ากับนะครับ ตัวเนี้ยนะ นั่นหมายความว่าเป็นการ กดเพื่อที่จะ ให้โค้ดมันมาอยู่ในในจุดตรงกลางนะครับ บางครั้งเวลาที่เราเอาโค้ดไปไกลๆอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่น อย่างเงี้ยนะครับ มันมันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าต้องการให้มันแบบว่ามาตรงกลางก็กด ตรงเท่ากับตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ บล็อกคำสั่งก็จะเด้งมาที่ตรงกลาง นะครับ โอเค ส่วนต่อมานะครับ ที่ผมจะอธิบายนะครับ ก็คือ ตรงเนี้ยนะครับ ธงเขียว นะครับ ธงเขียวคือ go นะครับ เปรียบเสมือนการรันนะครับ สั่งให้โปรแกรมทำงาน แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการให้โปรแกรมหยุดการทำงานนะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ stop นะครับ ตรง รูปแปดเหลี่ยมหรือเปล่านะครับ สีแดงๆเนี่ยนะครับ เป็นตัว stop นะครับ ก็คือหยุด การทำงานของคำสั่ง นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็เป็นส่วนตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าเวทีนะครับ เวทีก็ จะมีพวกเป็นแกน x แกน y แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะ เดี๋ยวจะมี อี พี ที่อธิบายเรื่อง ตำแหน่งต่างๆนะครับ ของตัวเวทีตัวนี้ นะครับ ส่วนต่อมาครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ เป็นตัวการบอกชื่อตัวละครนะครับ ว่าตัวละครตรงนี้นะครับ มีชื่อว่าอะไรนะครับ สัมพันธ์กันมันจะสัมพันธ์กันกับตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ กดเข้าไปเปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ x y นะครับ ก็คือตำแหน่งที่ตัวละครอยู่นั่นเองนะครับ เนี่ย ตัวละครอยู่ที่ตำแหน่งอะไร x y ก็จะ แสดงนะครับ เห็นไหมครับ ทุกครั้งที่ผมเลื่อนตัวละครนะครับ ตำแหน่ง x ตำแหน่งกับ y มันก็จะเปลี่ยนไป นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เปิดตาปิดตานะครับ ก็คือเป็นการซ่อนหรือแสดงตัวละครนั่นเอง นะครับ ส่วนต่อมาก็คือไซส์นะครับ ไซส์นะครับ ขนาดเล็กที่สุดนะครับ ก็คือห้านะครับ ส่วนขนาดใหญ่ที่สุดเนี่ย สี่ร้อย กว่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะครับ ใส่สักแปดร้อยดูแล้วกันนะครับ อ่ะนะครับ ขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ ก็คือห้าร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้คือขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็คือตัว direction นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า direction คืออะไรนะครับ ก็คือส่วนของ อ่าเขาเรียกว่าองศานะครับ ตรงนี้นะครับ องศานะครับ สามารถที่จะ กดเข้าไปหมุนเล่นดูได้นะครับ อ่าผมจะปรับเป็น เก้าสิบ นะครับ โอ้ยนะครับ ปรับเป็น เก้าสิบ นะครับ ตัวละครผมปรับใหญ่ไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอแก้หน่อยนะครับ สัก สองร้อย แล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมมาอธิบายตรงนี้นิดหนึ่งนะ ตรงองศานะครับ เดิมทีแล้วนะครับ ตัวละครมันจะเป็น เก้าสิบ องศานะครับ เวลาที่ เราสั่งให้มันเคลื่อนที่ นะครับ มันก็จะเคลื่อนที่ไปในแนวตรงนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยน direction มันขึ้นมานะครับ เวลาที่เราสั่งให้มันเคลื่อนที่นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ สมมติว่าผมปรับเป็นแบบนี้นะครับ เวลาที่ตัวละครมันเคลื่อนที่นะมันก็จะเคลื่อนเป็นแบบนี้นะครับ นี้เป็นส่วนที่ผมอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คืออ่ะตัวละครนะครับที่เราได้นำเข้ามานะมีถังขยะด้วยนะ ถังขยะก็คือการ กดลบตัวละครนั่นเองนะครับ เราสามารถกดเพิ่มตัวละครได้นะ ตรงนี้นะครับ เข้าไปนะครับ กดเพิ่มตัวละครนะครับ มีอ่าสามารถกดเพิ่มปรับแต่งนะครับ แล้วก็ นำตัวละครเข้ามาได้นะครับ พวกนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอ่า background นะครับ backdrop นะครับ ตรงนี้นะครับ พื้นหลังนั่นเองนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมี พื้นหลังให้เราเลือกใช้งานนะครับนี่นะครับ สามารถกดเข้าไปเลือกได้นะอ่าเดี๋ยวลองเลือกมาสักหนึ่งอันดูนะครับ เลือกมากดเลยนะครับ โอเค รอสักครู่นะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นพื้นหลังนะครับ สามารถนำเข้าได้ด้วยนะ เวลาที่จะนำเข้ารูปภาพที่เรานำเข้าจากคอมพิวเตอร์ของเรานะ กดอัปโหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของอ่าตรงข้างบนตรงนี้นะครับ เป็น custom custom นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นส่วนของการปรับแต่งตัวละครนะครับ กดเข้าไปนะครับ เราสามารถปรับแต่งตัวละครได้นะ ตัวละครที่ไม่สามารถปรับแต่งได้ก็คือตัวละครที่มันเป็นรูปภาพ เหมือนเป็นภาพถ่ายนะครับ มันจะปรับแต่งอะไรไม่ได้นะครับ แต่ถ้าตัวละครที่เป็นไฟล์พวกภาพเวกเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ จะสามจะสามารถปรับแต่งได้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นได้ว่าถ้าตัวละครตัวไหนมี action หลาย ก็คือการแสดงท่าทางหลายอย่าง ก็จะมีบล็อกตัวนี้หลายตัว แต่ไอ sprite ตัวนี้มันมีท่าทางแค่สองตัว แค่สองอย่างนะครับ ก็จะมีบล็อกแค่สองอัน สามารถเข้าไปเปลี่ยนได้นะ ส่วนต่อมาก็คือ sound นะ ก็คือเสียงนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเสียงประจำตัวละครนั้นๆนะครับ ตรงนี้นะครับส่วนประกอบของมันก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่าโอเคครับ สวัสดีครับ